ยินดีต้องรับเข้าสู่ร้านก๋วยเตี๋ยวมังกรทอง
เกิดใหม่อีกทีก็กลายเป็นเสี่ยวเอ้อน้อยในโรงเตี๊ยมไปซะแล้ว จะเป็นยังไง ถ้าคุณได้เกิดใหม่ในยุคจีนโบราณ โดยสามารถเลือกอนาคตที่คุณอยากจะเป็น และสร้างเรื่องราวของคุณเองใน The Bustling World Open World RPG โลกที่ถูกสรรสร้างออกมาเสมือนภาพวาดจีนโบราณแบบ 3D โดยที่ชาวบ้านมีความคิดเป็นของตนเอง สัมพันธ์กับการกระทำของคุณ คุณสามารถท่องโลกกว้างในดินแดนมังกรและไต่เต้าตั้งแต่ชาวบ้านตาดำๆไปจนถึงฮ่องเต้ มีอำนาจในการบริหารบ้านเมือง คอยวางแผนผังเมืองในอุดมคติของคุณเอง ใช้อำนาจทางการทหารและการทูตเจรจาในต่างแดน หรือจะท่องในโลกยุทธภพเพื่อเป็นเจ้าแห่งใต้หล้าทำข้อตกลงกับสำนักต่างๆในยุทธภพ แม้กระทั่งเป็นนักธุรกิจตั้งแต่เด็กบริกรไปจนถึงเถ้าแก่กิจการ สร้างธุรกิจในแบบของคุณเอง ในบั้นปลายชีวิตสร้างบ้านในฝันของคุณ มีครอบครัว ทำสวน ทำไร่ ทำนา กลับมากอดลูกและภรรยาอย่างอบอุ่น ในยามที่เหนื่อยล้า
อัวเกียมพร้อมแล้วสำหรับการประจงภัย
ตัวเกมในตอนนี้ยังไม่มีกำหนดวางขาย แต่ผมเชื่อว่าเร็วๆนี้จะมี demo มาให้ลองเล่นกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม สั่นกระดิ่งให้ดังกลิ้ง เพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆ เวลาที่เราลงคลิปกลิ้ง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 เอ้ยพอแล้วมั้ง